ดูใครอยู่ริมถนน <laughs> นู่นค่ะ อีกสามตัว เห็นกันไหมคะ ธรรมชาติจริงๆค่ะทุกคนช่วงนี้ก็จะเห็นแกะเยอะหน่อยนะคะ เสียงก้องแก้งก้องแก้งนะคะ <laughs> น่ารักดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากมีที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เข้าป่ากันเลยค่ะวันนี้ทำเวลานะคะ เมย์คิดว่าเมย์น่าจะเดินสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงนิดๆนะคะ เพราะว่าต้องไปทำธุระในเมืองต่อค่ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้อยากจะได้เห็ดมันปูนะคะ จะได้หรือไม่ได้ไงไปลุ้นกันเลยค่ะ เดินเข้าป่ากันเลยค่ะทุกคน เข้ามาก็เจอเลยค่ะทุกคนโอ้ไซส์มินิสวยมากทุกคน วันนี้บอกก่อนเลยนะว่าเดินไม่นานนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเมย์ต้องไปทำธุระในเมืองอีกค่ะ ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนป่านิดนึงนะคะ ไม่ได้ไปป่าไกลนะทุกคนก็ป่าหลังบ้านเนี่ยค่ะ ตรงหลังโรงเรียนเนาะก็มีป่าเดียวเนี่ยค่ะที่เมย์ชอบมาที่สุดเลยนะคะ เพราะมันใกล้บ้านค่ะทุกคนอ่ะมีตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ มันใกล้บ้านค่ะ โอ้ทุกคนดูตรงนี้ ไซส์มินิเลยนะคะ จะเก็บดอกที่ใหญ่ที่สุด มีตรงนี้ด้วยค่ะ ทำเวลาจริงๆนะเมีย หน้าร้อนก็ต้องใช้ให้คุ้มค่ะ ตรงเนี้ยได้สิบกว่าดอกนะทุกคน โอ้ยอยากจะให้ดูทุกคน ไซส์แบบนี้แบบเหมือนแห้งนะคะ เพราะเหมือนตากแดด อย่างที่บอกเลยสองสามวันเนี่ยคือแดดดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็ซุ่มอยู่เห็นไหมทุกคน โอ้โห ซุ่มอะไรขนาดนี้เนาะ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้แตกเลยแม่ดึงจนแตกเลยนะคะ คือใบมันมันสวยนะทุกคน แต่ว่าดึงจนแตกทุกคน <laughs> อ่ะ ตรงเนี้ยได้ประมาณสี่ดอกนะคะ นี่ขออนุญาตใส่ถุงเลยนะ นี่ค่ะ มีอีกนะไซส์มินิ โอ้ย อร่อย เวลาหน้าร้อนเนี่ยคือชอบที่สุดเลยนะ คือการเข้าป่าเนี่ยทุกคนนี่ค่ะ นี่ใส่ถุงเลยเนาะ เห็ดมันปูค่ะทุกคน เก็บใส่ถุงเลยนะ ร้อนค่ะทุกคน ต้องถอดถุงมือแล้วนะ เพราะมันร้อน ตรงนี้มีประมาณสี่ดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างใน เห็ดมันปูอีกแล้วทุกคน โอ้ยดูดอกนี้ นี่ค่ะ ดอกที่หนึ่ง มีอีกค่ะ มีอีก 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 <laughs> ดอกที่สองมีอีกค่ะมีอีกเห็นยัง <laughs> เห็นกันยัง มีอีกนะคะ นี่ ดอกที่สามออกมาค่ะมีอีกค่ะ มีอีกค่ะ หลบอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกที่สี่ค่ะมีอีกดอกนึงค่ะนี่ อ๋อ ดอกที่ห้าโอ้ทุกคนดู ตรงนี้ประมาณห้าดอกนะคะ โอ้จะให้ดูดอกนี้ทุกคน หืม สวยไม่ไหว กำลังเริ่มบานแล้วค่ะถ้าไซส์นี้คือไซส์ใหญ่แล้วนะคะทุกคนอะ ตรงเนี้ยได้ห้าดอกเลยนะคะทุกคนมีแต่ไซส์มินินะ เหมือนจะเหี่ยวเหี่ยวอ่ะเพราะเหมือนโดนแดดค่ะทุกคน แดดตรงนี้น่าจะแรงนะ ทำเห็ดมันปูเหี่ยวได้เลยอ่ะ ทุกคน แต่ก็ยังเก็บได้อยู่นะเก็บเป็นบางดอกนะคะ เก็บเป็นบางดอกนะคะ นี่ เหมือนโดนแดดจนเหี่ยวอ่ะทุกคน หักนะคะ นี่เจออีกแล้วค่ะ เก็บไปด้วยเลย นี่ ใต้มอสนี่เห็นไหมคะ นี่ ใช้ได้อยู่นะ นี่ค่ะโอ้ดอกสวยอยู่ค่ะ สอง มีดอกใหญ่ซุ่มอยู่ด้วยค่ะ นี่ อืมนี่ค่ะ ไซส์กำลังกินเลยนะคะทุกคน นี่ อืม มีตรงนู้นอีกค่ะมีใต้สน นี่ค่ะ โอ้ไซส์กำลังกินเลยค่ะทุกคน ขอเก็บเด้อ นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้อีกค่ะโอ้ทุกคน ตรงนี้ได้ประมาณสิบกว่าดอกค่ะ เจอเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะทุกคน เป็นครอบครัวเลยนะ ดึงก่อนเลยแหละหนึ่ง สองออกมาแล้วค่ะสองดอกนี่ สามโอ้ย คือไซส์เนี้ยกำลังบานเลยนะคะทุกคน สี่ยังผัดอร่อยอยู่ค่ะทุกคนยังผัดอร่อยอยู่นะไซส์เนี้ย ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าเมย์ชอบไซส์มินินะคะเมย์ว่าเวลาผัดแล้วเราไปกินอ่ะ มันกรุบค่ะทุกคนนี่มีตรงนี้อีก มดนะคะมดดำ ก็มาตอมนะจ๊ะนี่ มันจะชอบอยู่ใต้มอสนะคะใต้หญ้าอย่างเงี้ยทุกคนเห็ดมันปูอ่ะ อืมโอ้ยได้หลายดอกอยู่นะทุกคนดู หลายดอกอยู่นะคะ อืมนี่ค่ะมีอีกอีกตรงนี้ดอกนึง ใครไม่เห็นเมย์เห็นนะคะทุกคน นี่ค่ะโอ้ยสิบกว่าดอกเลยค่ะตรงเนี้ย ทางเดินจริงๆนะเนี่ยทุกคน <laughs> เอ้าจะรอดไหม เอ้ายังกินได้อยู่ค่ะทุกคน ยังไม่เน่านะคะ คิดว่าน้องจะน่าตากแดดนะคะ ถึงสภาพเหี่ยวอย่างนี้นะคะ แต่ว่ายังกินได้อยู่ อ่ะ กี่ดอกตรงนี้ เก็บเลยเพราะว่า อ่ะ สี่ดอกค่ะตรงนี้ สภาพยังกินได้อยู่นะ ได้เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ตรงทางเดินนะคะเนี่ย อ่ะ ดอกที่หนึ่งค่ะ นี่ เจออีกแล้ว ดอกที่สองค่ะ อ่ะ มาตรงนี้ จะได้ไหมดอกนี้ อ้าว ยังได้อยู่นะคะ สามดอกเลยค่ะ ตรงนี้ทุกคน อีกสองดอกบนทางเดินค่ะทุกคน นี่ ดอกที่หนึ่ง อ้าว ยังกินได้อยู่นะ ยังไม่แก่นะคะ นี่ค่ะ สองดอกยังกินได้อยู่นะคะ ยังไม่เน่านะคะทุกคน ปีนี้เห็ดมันปูออกเร็วมากเลยค่ะทุกคน ได้สองดอกนะตรงนี้ เอ๊ะ เห็นอีกแล้วค่ะ ขอใส่ถุงนะ อ่ะ เห็นอีกแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหมว่ามันเป็นตรงทางเดินเนี่ยค่ะทุกคน อืม นี่ นี่ อ่ะ ดูจะได้กี่ดอก หนึ่ง สองนะคะ อ่ะ ไซส์มินิเก็บค่ะ สามนะคะ เห็นไหม สามแล้วเนาะ เอาตรงนี้ได้สี่ค่ะทุกคน สี่ดอกค่ะทุกคนตรงนี้ ยังได้อยู่ ดอกนี้นะคะ เหมือนจะบาน เหมือนจะแก่นะทุกคน อ่ะ มาดู เห็นไหม อะไรติดอยู่ เจ้าทากตัวแสบนะคะทุกคน อืม อืม ไป ขอ ว้าย มาติดมือ <laughs> นี่ค่ะ ก็เกือบจะแก่นะคะ แต่ก็ยังกินได้อยู่ค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะ ไซส์มินิ โอ้ย โมโหตัวเองค่ะทุกคน ลืมเอาถุงมือมา สองดอกนะคะ ไซส์ที่ฉันต้องการนะคะ ก็คือไซส์มินินะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อืม ได้ยินเสียงแมลงไหม วีวีวีอยู่ที่หัวเมย์เนี่ยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคน มันอร่อยมากนะ ไซส์เนี้ย เก็บเท่าที่เก็บได้นะคะ อ๋อ หักนะคะ บางอันก็แบบอยู่ในดินจนแน่นเลยนะคะทุกคน อืม อ่ะ ตรงเนี้ยประมาณ หกเจ็ด ดอกค่ะ เจออีกก็เก็บอีกค่ะทุกคนเห็นกันหรือยัง <laughs> นี่ค่ะ นี่ อ่ะ เด็ดวางให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ โอ้ยังนี่ ตรงเนี้ยได้เกินสามสิบดอกแล้วนะคะ เดอะแก๊งครอบครัวนะคะ อ่ะจะเลือกดอกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ส่วนตัวเมย์ชอบกิน size mini นะคะ แต่ถ้าเจอดอกไซส์อย่างเงี้ยเมย์ก็เก็บค่ะทุกคน แต่ว่าความอร่อยอะเมย์ว่าสู้ size mini ไม่ได้นะคะทุกคนนี่ตรงนี้ได้อีกนะคะ อืม มีอีกค่ะทุกคน <coughs> ได้ยินเสียงแกะไหม เข้าป่าเนี่ย ไม่เหงาเลยนะคะทุกคนนี่โอ้ดูดอกนี้อะไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อีกดอกนึงค่ะ เกือบเหยียบค่ะทุกคนนี่ แล้วก็เห็นแวบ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 อยู่ไหน ออกมาซะ ออกมาเห็นแวบๆนะคะตะกี้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวสายตานี่ค่ะ โอ้โหทุกคน สายตาเมย์เนี่ยคือที่สุดแล้วค่ะ ที่สุดแล้วนะคะนี่ค่ะ อืม นี่ค่ะทุกคนสรุปตรงนี้ ได้อีกสี่ดอกค่ะทุกคน มีตรงนี้อีกสองดอกค่ะทุกคนใช้ความสามารถ <laughs> ใช้ความสามารถนะคะ นี่เห็นไหมเหลืองๆนี่ค่ะทุกคน มันจะชอบอยู่ใต้มอสนะเห็ดมันปูเนี่ย ดูดีๆเลยนะ ช่วงเนี้ยหาง่ายค่ะทุกคนเพราะว่า มันยังไม่เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หรือว่าฤดูเปลี่ยนสีอ่ะ นี่ค่ะทุกคนอุ้ยดู ดอกตุมๆเลยค่ะ ต่อเลยค่ะทุกคนเห็นไหม นี่ซุ่มอยู่นะคะ ดึงออกมา ค่อยๆดึงนะคะ พยายามจะดึงให้สวยที่สุด อ่ะ ดอกเล็กดอกน้อย ก็เก็บให้หมดเลยนะคะ ตรงเนี้ย เป็นครอบครัวเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ เฉพาะตรงนี้นะคะ เมย์ได้ไปแล้วนะ ยี่สิบกว่าดอกนะคะ มาเป็นครอบครัวเลย เอาขอให้แล้วเราก็ต้องเก็บนะคะ ทุกคน เห็ดมันปูอร่อยค่ะ เมย์ชอบกินเห็ดมันปูนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ทุกคน แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน ยิ่งเป็นเห็ดผึ้งหวานหัวแดงๆเนี่ยทุกคน เมย์จะบอกว่า อร่อยมากเลยนะคะ อืม ทุกคนดู อืม ดึงขึ้นมา น้องซุ่มอยู่ในไม้ โอ้ ดึง โอ้หัก ทำไมหัก ทำไมดึงหัก นี่ค่ะทุกคน โอ้ ตรงนี้ได้หลายดอกอยู่นะ เก็บเลยค่ะ นี่ ใต้ต้นไม้เห็นกันไหม นี่ค่ะ เด็ดให้เพื่อนๆเห็นเลย ตั้งกล้องแล้วค่ะ จะได้เก็บง่ายๆ ถือไปด้วยเก็บไปด้วยมันรู้สึกว่า เก็บไม่ถนัดทุกคนดูเห็ดมันปูไซส์นี้ ทุกคน โอ้ยมีความสุขค่ะ อยู่ในเนี่ยใต้มอสเนี่ยค่ะทุกคน เอ้ย โทรให้แฟนเอาถุงถุงมือมาให้ดีไหมอะ ลืมได้ยังไงทุกคนลืมถุงมือเฉยเลย โอ้ยได้หลายดอกเลยนะคะตรงนี้ อืม เห็นกันชัดไหมเนาะน่าจะชัดโอ้ย หัก นี่ค่ะทุกคน หลายดอกอยู่นะ อ่ะตรงนี้ได้ประมาณสิบค่ะ เห็ดมันปูค่ะทุกคนดู นี่เดี๋ยวจะลากยาวให้ดูเลยนะ นี่ค่ะเห็นกันหรือยัง แล้วมีแต่แบบโอ้โห ไซส์กำลังผัดเลยนะคะทุกคนเห็นไหมเหลืองๆนั่นน่ะเนี่ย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 เห็ดมันปูค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่ะ มาเก็บกันเลยนะ อืมแมลง นี่ค่ะดอกที่หนึ่ง เด็ดกองเด็ดกองเลยนะคะทุกคน โอ้ยดู ความสวย ทุกคน ว่าไม่ได้นะ เวลาเจอก็เจอแบบว่า เป็นกลุ่มๆเลยนะทุกคน ปีนี้นะคะเห็ดมันปูออก เร็วนะคะเร็วกว่าเห็ดอื่นๆอีกปกติเนี่ยเมย์จะได้เก็บเห็ดมันปูอีกทีหนูก็ ปลายปลายสิงหานะคะแต่ว่าปีเนี้ย อุ้ยออกเร็วค่ะทุกคนนะตรงเนี้ย ได้ประมาณสิบกว่าดอกนะคะอ่ะแล้วมาตรงนี้ค่ะ มีอีกนะคะนี่ เด็ดกองเลยนะเดี๋ยวใส่ถุงที่หลังค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้เมย์ลืมถุงมือค่ะทุกคนโอ้ย ทำไมลืมได้ยังไง อาวุธสำคัญนะคะลืมได้ยังไงลืมถุงมือ นี่ค่ะทุกคนอ่ะ เด็ดให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะนี่ เด็ดกองเด็ดกองเลยนะนี่ค่ะทุกคนโอ้มีแต่ดอกสวยๆนะคะ นี่มาดูตรงนี้ นี่ค่ะโอ้ย นี่ค่ะทุกคนโอ้มีแต่ดอกสวยๆอันนี้ยังเล็กอยู่นะคะนี่มีซุ่มใต้ต้นไม้ด้วยค่ะ โอ้ย หมดก็ตอมนะคะทุกคน โอ้ยหัก เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ เจอเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ อย่างสวยเลยค่ะดอกที่หนึ่ง เห็นกันไหมแล้วมีอีกดอกนึงค่ะ จะเด็ดที่ดู ทุกคนเมย์จะบอกว่า ไซส์เนี้ยคือ อร่อยมากนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคน ไซส์ขนาดนี้คือทั้งผัดทั้งแกงอร่อยนะคะ เห็ดมันปูอีกแล้วทุกคนหนึ่งดอก สองดอก สามดอก ไซส์มินิดอกนี้แล้วก็อีกดอกนึงค่ะ อืม อืม สวยไม่ไหวนะคะทุกคน มีแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคน วันนี้ตูมหน่อยนะ มาตัดให้ดูสักสี่ห้าดอกเนาะ นี่ คนเห็ดมันปูนะ เดินได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ วันนี้เดินไม่นานนะคะ เพราะเดี๋ยวจะออกไปทำธุระ นี่ ไซส์มินินะคะ มีตุ่มๆด้วยทุกคน อืม นี่ค่ะ สวยมากทุกคน วันนี้ ค่อนข้างจะได้ไซส์แบบนี้นะคะ โอ้ทุกคนดู สวยอลังการตาแตก ผัดอร่อยมากเลยนะคะ อืม นี่ทุกคน โอ้วันนี้คือได้แต่แบบดอกอย่างนี้นะคะ สวยเลยล่ะ ไซส์นี้ก็คือใหญ่กว่าไซส์มินิหน่อยนึงนะคะ แต่จะบอกเลยว่า ผัดอร่อยและกรุบมาก หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะทุกคน เมย์คิดว่าเมย์จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเมย์ต้องไปทำธุระอีกก็ได้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งโลนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ตามเข้าไปดูเมย์ที่ YouTube นะคะ ชื่อเดียวกับเพจเลยค่ะ Stay with May กินอยู่ต่างแดนนะคะ ขอตัวกลับบ้านกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย